ผมใช้มือถือนะครับ ผมเสียบเข้าไปแบบนี้ เนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการแช่ไว้นานๆเลยนะ ให้มือร้อนให้สุดๆเลยนะ ดูดิ เห็นไหม ผมว่ามันกระทัดรัดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้
Come on.
สวัสดีครับ Multibox ก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกของปี 2021 นี้เลยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับปีที่ผ่านมานะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ Multibox มากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับด้วยดีมาตลอด ตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับภายในปีนี้นะครับ ผมก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ปัญหาก็คือโควิดมันกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ทีเนี้ยผมก็เลยมีอุปกรณ์เนี่ยที่จะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆคงเคยเห็นกันบ้างแล้วแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเกิดไปตามเซเว่นเนี่ยถ้าไม่เจอตัวนี้ก่อนเนี่ย ไม่มีทางที่จะเข้าเซเว่นได้แน่นอนนะครับ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับคือเครื่องตรวจวัดอุณหภูมินะฮะที่เซเว่นเนี่ยเขาจะติดตั้งหรือตามหน่วยงานราชการหรือโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็จะมีตัวนี้กันละ ซึ่งเราจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูกันว่า มันใช้งานอย่างไรลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าบอกได้เลยครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยกว่าผมจะได้มาเนี่ยผมต้องรอถึง2อาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ขายดีมากๆนะครับสำหรับต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย หมดเป็นหมด เหตุผลเพราะว่าโควิดมันกลับมาระบาดอีกรอบ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นอุปกรณ์ที่ขายดี ซึ่งตามหน่วยงานต่างๆเองเนี่ยก็อยากได้ตัวนี้ไปใช้งาน เพราะว่ามันตรวจวัดได้เร็วมากๆ ซึ่งไม่ต้องมาใช้ตัวที่ยิงเนี่ยที่มีคนถือแล้วยิงอยู่ ซึ่งสามารถวางกับที่แล้วก็เดินเข้าไปก็ใช้ฝ่ามือเนี่ย ห่างกันประมาณสัก 5-10 เซนเนี่ยก็สามารถวัดอุณหภูมิได้แล้วนะครับ แล้วก็มีความพิเศษอีกตัวนึงครับที่ผมได้มานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นตัวเล็กจิ๋วมากๆเลยนะ แต่ว่าบอกได้ว่ามีความพิเศษมากๆโดยการวัดอุณหภูมิได้เหมือนกัน สามารถติดตั้งกับโทรศัพท์มือถือเพื่อนๆได้เลย เนี่ยก็วันนี้มาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าอุปกรณ์ทั้งสองตัวนี้จะทำงานแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรนะครับ แต่บอกเลยว่าใช้งานเนี่ยโอ้โหเยี่ยมทั้งคู่เลยครับ วันนี้มาดูกันเลยครับเพื่อนๆ ภายในก็จะมีตัวนี้ อุปกรณ์ต่างๆ มีฐานให้ มีที่ยึดติดให้สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่2นะครับที่เราจะมาดูกันว่ามันใช้งานแบบไหนอย่างไรแต่บอกได้เลยว่ามีตัวนี้ไว้เนี่ยรับรองว่าไม่เสียหลายแน่นอนครับเพื่อนๆมาดูกันครับผมแกะให้ดูตัวนี้ว่าเป็นไง ตัวเล็กจิ๋วแบบนี้ ฟึบแค่นี้เอง เห็นไหมครับก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะ แบบนี้คู่มือ นี่ ตัวเล็กจิ๋วมากๆเลย เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ทำงานเป็นแบบไหนอย่างไรก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับดูตรงนี้เราสามารถเปิดตัวนี้นะ แล้วก็ใส่ถ่านขนาด AA นะครับ 2A 3 ก้อน 1 2 3 ตัวนี้ถ้าเราไม่ใส่ถ่าน AA 3 ก้อนถ้าเรามีถ่านชาร์จนะเราสามารถใส่ถ่านชาร์จตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่กรณีไม่มีถ่านชาร์จไม่มีถ่าน AA เราก็เสียบปลั๊ก USB ตัวนี้ เข้ากับ power bank ก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้เสียบไปอย่างนี้ นะครับพอหลังจากที่เราเสียบไปแล้วใช่ป่ะ เราก็เปิดเครื่อง เนี่ยพอตอนนี้เครื่องมันเปิดอยู่แล้วใช่ป่ะ เนี่ย แค่นี้เอง เราอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะครับว่า มันสามารถวัดอุณหภูมิที่สูงกว่านี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเทสโดยการใช้ถุงน้ำร้อนนะครับเพื่อนๆปั๊บ นี่คือถุงน้ำร้อนนะครับตัวเนี้ย โอ้ร้อนอยู่นะ ขึ้นสูงอะ ลองใช้มือผมดู เห็นไหมปกติ ดูนะถุงน้ำร้อน อุปกรณ์ตัวนี้นะเพื่อนๆมันเป็นพลาสติกนะ เนี่ยครับ ค่อนข้างจะ ถามว่าดูเกรดก็คือเป็นเกรดระดับกลางๆอ่ะไม่ถือว่าดีมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้เปราะบางอะไรมากมายนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็จะมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นตัวของเมนูนะครับโดยมนุษย์ทั่วไปแล้วเนี่ยจะไม่เกิน37องศานะครับตัวนี้สามารถปรับได้เป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์นะครับตรงนี้ ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสียงออกที่มันดังปิดปิดปิดเนี่ยก็จะเป็นดังมาจากตัวนี้ นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับตัวนี้ก็จะเป็นอินฟราเรดในการ สัมผัสหรือว่าวัตถุที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยในการวัดความร้อน นะครับคือตรงนี้เท่านั้นเอง นะครับอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กกัน นะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีปุ่มกด เป็นลักษณะเหมือนกับว่า เปลี่ยนเป็น องศา ฟาเรนไฮต์หรือเซลเซียสประมาณนี้ครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ส่วน Type ที่ใช้ตัวนี้เป็น Type C นะครับ ซึ่งมันจะมี Type C Type Micro USB แล้วก็พอร์ต Lightning ของ Apple พวกนี้เนี่ยครับแต่ตัวนี้เป็น Type C นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดพวกอินฟราเรดความร้อนต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีหน้าจอโชว์บอกสถานะว่าอุณหภูมิเราเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการใช้งานนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราใช้เป็น power bank เนี้ย เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่ มันไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมไฟมันไม่พอหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นตัวนี้นะครับ เนี่ยดูดิ power bank ก็ทำงานนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นโทรศัพท์มือถือ ผมใช้มือถือนะครับ ผมเสียบเข้าไปแบบนี้ นี่ ติดเลยใช่ไหมครับ พอติดแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น เซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์นะ นี่ เป็นเซลเซียสนี่นะครับ ไม่เกิน37นี่นะครับ สำหรับตัวนี้พอเราติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองใช้เป็นถุงน้ำร้อนดูนะว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นว่าไฮเลย เดี๋ยวลองใช้มือผมเหมือนเดิมนะ ผมว่ามันกระทัดรัดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองทั้งสองตัวให้เพื่อนๆดูนะครับโดยใช้มือผมก่อนนะครับตัวเล็กนะฮะ ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ค่อนข้างน่าพอใจนะครับคือใกล้เคียงกันมากๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาดูว่าจะเป็นถุงน้ำร้อนจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ถุงน้ำร้อนดูนะครับ ตัวใหญ่ ตัวเล็ก นี่นะครับขึ้นเหมือนกันผมจะทดสอบโดยการใช้มือนะครับวางไว้บนถุงน้ำร้อนนะครับให้อุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นนะครับมาที่มือผมนะแล้วลองมาวัดทั้งอุปกรณ์ทั้งสองเครื่องนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะเพื่อนๆลองดูนะ 40 นะครับ40ลดลงแล้ว38นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการแช่ไว้นานๆเลยนะให้มือร้อนให้สุดๆเลยนะ นี่ ตัวใหญ่42 42 40 40 39เห็นไหมครับอยู่ในเกณฑ์เดียวกันเลยเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับตัวเล็กเนี่ย ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยแตกต่างนะครับอย่างตัวเล็กเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ400 ถึง 500-600 ประมาณนี้ครับแต่สำหรับตัวใหญ่เนี่ยก็อยู่เป็นหลักพันนะตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าร้านไหนขายราคาประมาณเท่าไหร่นะครับก็ต้องลองเลือกกันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงเห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องวัดอุณหภูมินะครับนี่แหละครับคือตัวนี้ K3Pro กับรุ่นตัวนี้นะครับ Hazu ทั้งสองตัวนี้ว่าแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับแต่จริงเนี่ยผมบอกเลยว่า ใกล้เคียงกันมากๆนะครับสำหรับสองตัวนี้ก็อยู่ที่วิธีการดัดแปลงการใช้งานว่าจะเอาไปใช้ในรูปแบบลักษณะแบบไหนนะครับถ้าเป็นหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหน่วยงานเนี่ยก็ตัวนี้น่าจะเหมาะกว่าแต่สำหรับว่าบุคคลหรือว่าพกพาง่ายๆเนี่ยว่าไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยจะตรวจเช็ควัดตัวเองหรือว่าจะคนอื่นก็แล้วแต่เนี่ยตัวนี้ก็น่าจะสะดวกกว่านะครับเพื่อนๆตรงนี้ต้องลองดูนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะมีทั้งสองตัวนี้แล้วเราจะปลอดภัยนะเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ หรือแม้กระทั่งสวมใส่แมสตลอดเวลานะครับเนี่ยจะป้องกันได้มากกว่านะครับตัวนี้มันเป็นแค่ตัวตรวจสอบวัดเบื้องต้นเท่านั้นนะเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
เข้ามา เข้ามา Multibox